อ่าวันนี้ ก็จบจากการกีฬาแล้วนะครับ แล้วก็เอาเครื่องดนตรีไปคืน โรงเรียนเขาดินใต้เหมือนเดิมนะครับ
ไปทางไปทางถ่ายดิ
อุ้ยไอ้แก้ว นี่นะครับเส้นทางระยะไกลนะครับ
ไปฟาร์มเหรอ
ในฟาร์ม ไอ้ฟาร์มมา
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เอ้ยฟาร์มมันไม่ได้มา มันไม่ได้ไปดิ
ทำไม
ก็มันไม่ได้มาร่วมงานนะนี่
อ๋อ
ไอคิวช่วยเขาพากหน่อยคิว แล้วก็จะเอาเครื่องดนตรีไปเก็บนะครับนะครับ
อุ้ยไอ้ยอดลงมานะ
กูไม่ตลก
พูดพูด อย่าเอียงให้มันตรงมากให้มันเอียงอ่ะ เพราะว่ามันเวลาแบบลมมันเข้ามา
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันเป็นลำโพงเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ my god ลมแรงมากครับพี่น้อง ไอคิวทำไมมัน ไอไม่พูดอะไรเลยครับคิว ลมโคตรแรงอ่ะ เหม็นมาก โอ้ยเหม็น จะบอกว่าลมแรงมาก แรงจนจะปลิวละ นี่ก็คือเส้นทางที่จะไปเก็บเครื่องดนตรีนะครับ ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยครับพี่คือแบบ ลมมันกระแทกแรงมากพอพูดไปก็คงไม่ได้ยินเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยว ไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระเอา ลมกระชากแรงมากอ่ะ เออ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  อุ้ย กูเลี้ยวอ่ะเอง
กูไม่ไหวแล้ว
โอ้โหลมแรงมากครับ โอ้ลมแรงมากพูดแล้วก็คือพูดแทนเขาไง เออ พูดมาถ่ายมา ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพูดไม่ไหวแล้ว นี่ก็จะเป็นวาบ้านใจ
ถ้ามาเปิดทุกอย่างเปิด ก็ให้มันเปิดไป หน้าเขาอะ
มาบรรยาย มาพูดเร็ว เร็ว โอ้ลมแรงมากครับ โอ้โหหลุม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 
มันจะขูด
โอเคแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ บ้านเขาดินใต้นะครับ โอ้แล้วนี่คือโรงเรียนบ้านตะอีนะครับ สวย
โอเคจังหวะนี้เราก็ถึงโรงเรียนบ้านเขาดินใต้แล้วนะครับ ไม่ไม่พักไม่เป็นไอ้พูดพูดพูดมาภาค
โอ้ยจะตายแล้ว
มามาคนภาคมาแล้วครับทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
โอ้โหเอาถือ
โอ้ย อ่าก็ถึงโรงเรียนเขาดินใต้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาเครื่องดนตรีมาเก็บให้น้องๆเอ้ยเก็บให้ครูนะครับ เอ้ย
เอ๊ะ
โอ้
สวัสดีครับวัยรุ่น
โรงเรียนช่างสะอาดเหลือเกิน สะอาดแบบ สะอาดมาก
สวัสดีครับวัยรุ่น
มาเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม โอ้ย เอ็งถือบ้าง เดี๋ยว
เอ็งถือเอ็งถือก่อน
อุ้ยเอ็งถือก่อนเขาจะ คิวเอ็งอะไม่ได้เรื่องเลยไม่ต้องมาอยู่กับเขาเลยต่อไปอ่ะ
เออ
ทะเลาะกันแล้วหนึ่ง เอ็ง
ตื้อหลง
เอ้ฟาร์มถือให้หน่อยแป๊บนึง
จับหน่อย พี่จังเนี่ย
ลงแบบเขาเรียกดึง
เอาไอ้พุทธไอ้พุทธ
ปิดสิ